นิสสันนะคะก็เป็นค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นที่เตรียมจะ lay off พนักงาน
ครับ ครับ ครับ
20,000 คน
ครับ
แล้วก็เตรียมจะปิดโรงงานอีก 7 แห่ง
ครับ ครับ
มีไทยอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
วิเคราะห์ยังไงบ้างอุตสาหกรรมรถยนต์เป็น sector ที่ทั้งก่อนสงครามการค้าและสงครามการค้ากำลังวิกฤตหนักขนาดไหน
เขาโดนหลายอย่างเขาโดนทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างก็คือจากรถน้ำมันใช่ไหมเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยมาเป็นในเรื่องของรถ
ค่ะ อืม
EV นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นประเด็นแรกที่ทำให้รถยนต์ที่เป็นรถน้ำมันเนี่ยก็มีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับผมอันที่2ก็คือเขาโดนในเรื่องของรถจีน
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโมเดลการทำธุรกิจของจีนเลยนะฮะคือการทำแบบรวดเร็วมีการพัฒนา
อา
R&D สักพักหนึ่งไม่เกิน 6 เดือนเอามาขายเลยนะฮะเราก็จะเห็นเทคโนโลยีของจีนเนี่ยหรูและรวดเร็วมากนะครับแล้วก็ไฮเทคแบบว่าว้าวมากในขณะที่เทคโนโลยีของฝั่งด้าน
ก็ออกมาแล้วอา อืม
ญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
โดยเฉพาะนิสสันซึ่งเขามั่นคงมากในแง่ของการที่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าไม่ได้มีข้อผิดพลาดข้อเสียฉะนั้นโมเดลใหม่ๆเขาออกมายากมากภาษีของคุณทรัมป์เนอะนะครับที่เขาต้องการที่จะบีบผู้ผลิตรถยนต์
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เพื่อให้กลับไปผลิตในสหรัฐผ่านการขึ้นภาษี
อ๋อ
ฉะนั้นเมื่อนิสสัน
ค่ะ
เน้นหนักในเรื่องของเอเชียนะไม่ว่าจะในญี่ปุ่นหรือว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เลยแย่
อืม